ผมว่าไม่เป็นไร อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอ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 
เอาแบบใหม่ใช่ไหมคะแบบเอาแบบใหม่พวกเราเซ็นแบบ แบบใหม่เซ็นหรือยัง แบบใหม่ก็ต้องเซ็นใหม่
ประชุมเชิงปฏิบัติการอย่างเป็นทางการนะคะ ค่ะ
เพื่อให้ผู้บริโภคได้บริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพที่มีคุณภาพ มีความปลอดภัย รวมถึงการดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาสุขจังหวัดศรีสะเกษในฐานะที่ได้รับมอบหมาย ให้เป็นประธานเครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภค ประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้ผู้บริโภค พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพพนักงาน
ครับที่เมื่อวานนี้ไปรับที่สนามบินมานะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับรู้สึกเห็นทางนครราชสีมา วันนี้นำเรียนพวกเราอย่างนี้ครับว่าการทำงาน ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพเรามา ประชุมเครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเมื่อเช้า ก่อนลงมาสักครู่เนี่ยผมได้รับโทรศัพท์มีตั้งแต่มาหลอกคนไทยด้วยกัน นะครับเอ่อเอาเอาสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพจากต่างประเทศมาเนี่ยแล้วก็ก๊อปปี้ของแบรนด์เนม นะครับก๊อปปี้ของแบรนด์เนมแล้วก็จะขายทัวร์จีนนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผม <coughs> ก็เพิ่งไปจับ ทุนเวียดนามนะครับที่เข้ามาสกัดจากใบกระท่อมถือว่าเป็นใบกระท่อมตามมาตราสี่ตามพรบพืชกระท่อมปีหกห้า นะครับบอกว่าสืบสาวราวเรื่องแล้วกันตอนพรบกระท่อมออกตอนปีหกห้าเนี่ยตอนนั้นเป็นช่วงรอยต่อก็คือก็คือนายแพทย์ไพศาลด่านคุ้มเนี่ยนะครับท่านได้หารือกับทีมเจ้าหน้าที่แล้วท่านสรุปมาว่า ผมก็ต้องนำเรียนก่อนว่าตัวผมเองอะผมไม่เห็นด้วย ผมไม่เห็นด้วยเพราะว่าถ้าเห็นมีใครขายน้ำต้มใบกระท่อมอยู่ริมถนนให้อย.เข้าไปชาร์จเข้าไปจับ นะครับแล้วก็แจ้งข้อพันสมุนไพรโดยไม่ขออนุญาตนั้นก็เลยมีเพื่อนๆเราในต่างจังหวัดบางจังหวัด วันนี้เป็นการประชุมเครือข่ายของงานคุ้มครองผู้บริโภค ยี่สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ การทำงานตรงนี้เราบอกว่าอย.ซึ่งอยู่ที่นนทบุรีส่วนกลางเนี่ยเราก็มีเครือข่ายสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศซึ่งเรามีการประสานงานกันแบ่งเป็นทั้งในระดับประเทศและก็ระดับภาคนะครับวันนี้ก็เป็นในเรื่องของการประชุมระดับภาคนะครับของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบ จังหวัด การประสานงานในที่นี้ก็เป็นทั้งในเรื่องขององค์ความรู้ด้วยนะครับเรื่องการทำงานร่วมกันนะครับ การตกลงทำความเข้าใจในเรื่องของระบบการทำงานวันนี้งานอาหารและยาเราเรามีทั้งในเรื่องของการบริการ ผู้ประกอบการนะครับที่เราเรียกว่าการออกอย.ในเรื่องของผลิตภัณฑ์สุขภาพทั้งหลายเนี่ยนะครับ วันนี้สำหรับที่เราบอกว่าคบสมิติใหม่ วันนี้อย.ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งนำระบบ ไอ ที มาใช้ในการปฏิบัติงานวันนี้ผู้ประกอบการไม่จำเป็นต้องมาที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแล้วนะครับอออยู่ที่สถานประกอบการอยู่ที่โรงงานอยู่ที่บ้านสามารถ submission เอกสารในการขออย.นะครับต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางลดเวลาในการเดินทาง หลายเรื่องเราสามารถอนุมัติอนุญาตได้ภายในหนึ่งวันทำการนะครับเช่นอาหารนะครับที่เป็นอาหารพร้อมบริโภคพร้อมปรุงแล้วก็เครื่องสำอางที่มีความเสี่ยงต่ำอันนี้ก็ถือว่าเป็นในเรื่องของงานบริการใหม่ๆซึ่งเรามีนะครับก็เมื่อเช้าผมเพิ่งได้รับโทรศัพท์ประสานงานนะครับจากท่านพันตำรวจเอกประทีปท่านรองเลขาสคบนะครับว่ามีข้อมูลว่ามีกลุ่มทุนจีนสีเทาแล้วกันนะครับ เขาเขาปลอมแปลงอาหารแล้วก็เครื่องสำอางยี่ห้อดังของไทยเราเนี่ยแล้วก็มีวัตถุประสงค์ก็คือจะขายกับชาวจีนด้วยกันที่มาเที่ยวในประเทศไทยนะครับแล้วก็ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ เจ้าหน้าที่กำลังประสานงานกันเรื่องของตัว สถานที่นะครับในการที่เราจะเข้าบุคคล จับกลุ่มครับก็ตามกฎหมายอาญาเลยครับถ้ามีการปลอมแปลงสินค้าก็เข้าข่ายผลิตภัณฑ์อาหารปลอมผลิตเครื่องสำอางปลอมนะครับตรงนี้มีโทษจำคุกครับเครื่องสำอางปลอมก็จำคุกสามปีปรับ สามแสนบาทนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะดำเนินคดีถ้าในส่วนของผู้กระทำผิดซึ่งเป็นชาวต่างชาติหลังจาก เราดำเนินคดีอาญาเรียบร้อยแล้วก็ต้องผลักดันกลับประเทศไปครับแล้วก็ขึ้นแบ็คลิสต์ไม่ให้เข้าประเทศไทยอีกครับ
ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยผู้แทนกองส่งเสริมงานคุ้มครองผู้บริโภคด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพในส่วนภูมิภาคและ